โทนี่ยังมีมนต์ขลัง การเลือกตั้งเมื่อปี หกหก พรรคเพื่อไทยยุบลงไปจากเดิม สมาชิกพรรครุ่นเก่าๆ หลายคนมีความหวังว่าหากนายใหญ่ได้กลับมาบัญชาการรบในสนามการเมืองภายใต้การนำที่เปลี่ยนหัวเป็นนายหญิงน้อย สถานการณ์ก็น่าจะพลิกกลับ ถึงไม่ชนะทันทีแต่คนเพื่อไทยก็น่าจะกลับมาใจฟู ขยับเขยื้อนเคลื่อนขับสีสันทางการเมืองชูเศรษฐกิจแบบที่ชาวบ้านรู้สึกว่าอยู่ดีกินดีเหมือนสมัยแดงทั้งแผ่นดินในอดีต แต่วันเวลาแบบนั้นมันคงไม่กลับมาอีก และความหวังที่นายใหญ่นายน้อยจะกอบกู้สถานการณ์ก็ดูช่างยากเย็น ขอให้ดูที่สามเหตุการณ์ต่อไปนี้ว่าคือตัวอย่างที่ทำให้มองเห็นว่าการใกล้ของนายใหญ่ดูจะไม่ค่อยแหลมคม ไม่เข้ากับยุคสมัยอีกต่อไป ใช่หรือไม่ ข้อแรกการออกมาพูดของคุณอุ๊งอิ๊งว่าการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอิสระจากรัฐบาลเป็นอุปสรรคต่อการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแถมยังเอาเรื่องหนี้สาธารณะไปเชื่อมโยงกับอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ข้อที่สองรองนายกนำข้าวที่เก็บมาสิบปีมาหุงกินโชว์นักข่าว และข้อสุดท้ายคือการที่จู่ๆนายกก็ประกาศจะให้กัญชากลับไปเป็นยาเสพติดประเภทห้าเหมือนเดิมและให้ใช้กัญชาเพื่อวัตถุประสงค์ทางการแพทย์เท่านั้นการพูดถึงบทบาทของธนาคารแห่งประเทศไทยในวาระที่ควรจะเป็นการแถลงผลงานของพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำรัฐบาลในรอบสิบเดือน มีเหตุผลตรงที่พรรคเพื่อไทยนั้นชูธงเศรษฐกิจนำแต่เมื่อโปรเจกต์โบแดงด้านเศรษฐกิจอย่างดิจิทัลวอลเล็ต ต้องมีอันเป็นไป มันก็ต้องฟ้องประชาชนว่าอะไรคืออุปสรรคที่ทำให้เดินต่อไปแบบติดๆขัดๆดังนั้นแบงก์ชาติจึงต้องตกเป็นจำเลยครั้งนี้หรือไม่ ซึ่งเรื่องสำคัญอย่างนี้ก่อนพูด ผู้พูดก็คงต้องทำตามที่เคยบอกว่าต้อง ปรึกษาพ่อทุกเรื่องแต่แล้วผลก็ออกมาอย่างที่สังคมรับทราบคือโดนทัวร์ลง จนต้องหนีนักข่าวเพราะไปพูดในสิ่งที่ขัดต่อหลักการและกระแสความเชื่อที่ถูกต้อง เรื่องข้าวจากโครงการจำนำข้าว สิบแปด ล้านตันที่ผ่านมาก็ประมูลออกขายไปแล้วสามรอบเหลือล็อตสุดท้าย หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันที่ยังเก็บเอาไว้สิบปี ก็กำลังจะประมูลเมื่อปลายมกราคมปีนี้ แต่มีคำสั่งยกเลิกประมูลแล้วเกิดการหุงกินโชว์นักข่าวขึ้นมาไม่รู้เพื่ออะไรแต่บางคนก็บอกว่าเพื่อฟอกขาวให้ใครบางคน แต่ไม่ว่าอย่างไรข้อเท็จจริงคือตลอดระยะเวลาเก็บข้าวมีการรมสารเคมีเมทิลโบรไมด์เพื่อกันมอดแมลงปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง จึงเป็นที่ถกเถียงกันว่าข้าวเก่าสิบปีมีความปลอดภัยในการบริโภคจริงหรือไม่ แต่วิธีการกินโชว์แบบนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นการแนะนำจากใคร หากจำกันได้ถึงการกินไก่โชว์เมื่อหลายสิบปีก่อนในห้วงการระบาดของไข้หวัดนกแล้วคนไม่กล้ากินไก่ คำถามคือวิธีการแบบนี้มันยังใช้ได้กับยุคสมัยนี้หรือไม่ หากยังใช้ได้ทำไมคนจัดการจึงโดน ทัวร์ลงฉ่ำไปเลยอีกคนหนึ่งเรื่องการให้กัญชากลับไปเป็นยาเสพติดประเภทห้าโดยให้ใช้กัญชาเพื่อการแพทย์เท่านั้น ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขกลับไปแก้กฎกระทรวง รวมทั้งเรื่องยาบ้าห้าเม็ดด้วย โดยประเด็นที่เกี่ยวกับยาเสพติดนี้แม้รัฐบาลมีนโยบายปราบปรามอย่างเด็ดขาดแต่ในส่วนนโยบายต่อกัญชาก็เป็นที่ทราบดีในพรรคร่วมรัฐบาลว่าเป็นชัยชนะของพรรคภูมิใจไทยที่สามารถปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดได้ท่ามกลางความไม่พอใจของพรรคการเมืองอื่นจนทำให้กฎหมายเกี่ยวกับกัญชายังไม่เกิดขึ้นและเป็นที่คาดหมายอยู่แล้วว่าวันหนึ่งการดึงกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดจะต้องเกิดขึ้น เพียงแต่การปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีสาธารณสุขคนใหม่เพื่อให้เข้ามาแก้กฎกระทรวงเกี่ยวกับกัญชาหรือแม้แต่การสั่งการของท่านนายกเองก็ตามจะต้องอาศัยความกล้าหาญอย่างมากเพราะหมายถึงการหักกับพรรคร่วมรัฐบาลอย่างภูมิใจไทย ถ้าไม่พร้อม ไม่มั่นใจ ไม่สั่งมาจู่ๆจะตัดสินใจเช่นนี้หรือไม่ทั้งสามเรื่องที่ว่ามาเป็นเรื่องสำคัญระดับยุทธศาสตร์การเมืองที่บางครั้งคนที่เล่นอยู่ในกระดานอาจมองไม่ออก ต้องมีคนที่มองจากนอกกระดานและมีความช่ำชองในเกมการเมืองช่วยโค้ชให้แต่ทุกครั้งที่คนนอกคนนี้เข้ามาคุมเกม ผู้เล่นทุกคนก็ดูจะมีความเสี่ยง นี่ขนาดเพิ่งเริ่มเดินเกมหนทางข้างหน้ายังมีโปรเจกต์แต้มรางวัลสำคัญรออยู่ที่จะต้องไปเก็บ เส้นทางยังยาวไกลหรือกระดานจะล้มเสียก่อน ก็ต้องประเมินจากสามเรื่องที่ได้รับการแก้มานี้ก่อนว่า work หรือไม่ ในยุคสมัยนี้ควรจะเดินต่อด้วยตัวเองอย่างไร